ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ ได้เครื่องไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เล่นกันสนุกสนานเลยหรือเปล่า นี่ก็ ไม่ได้ ทำคลิปมาตั้งนานนะครับ คลิปนี้นะครับจะให้หัวข้อชื่อว่า แอปที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับเครื่องนะครับ แล้วก็แอปที่น่าจะมี นะครับ มาดูกันว่า ตัว แอดมินเองใช้แอปอะไรบ้างนะฮะ ปึ๊บ ผมเปิดเข้าเมนูได้เลยดีกว่า ตึ๊ดไล่ไปนะครับ แอปแรกนะฮะนำเสนอนิดนึง JXD Gamer ครับเนี่ยฮะชัดๆไหมมองเห็นหน่อย แอปนี้นะครับ จะเป็นแอปที่ อัปเดตข่าวสารของเพจ JXD Gamer นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า ใครใช้โทรศัพท์ Android อยู่นะครับ แล้ว ไม่อยากเปิด Facebook บ่อยๆ ก็ เปิดดูจากแอปนี้ได้เลยนะครับ อะไรที่ โพสต์กันก็จะมาขึ้นในนี้ทั้งหมดนะฮะ สะดวกดีครับผม ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ กดออฟ ปึ๊ช แอปถัดมานะครับ คือ Super Beam Super Beam Scanner นะฮะ Super Beam Scanner คืออะไรSuper Beam Scanner คือ แอปที่ทำหน้าที่ รับส่งข้อมูลนะครับ ผ่าน Wi-Fi เช่นว่าถ้าเพื่อนๆมีหนัง หรือมิวสิกวิดีโอ ที่ อยากจะ ส่งเข้าเครื่องนี้ หรือส่งจากเครื่องนี้ออกไปก็แล้วแต่นะครับ ปกติก็ส่งผ่านบลูทูธใช่ไหม แต่ว่าเครื่องนี้ไม่มีบลูทูธจะส่งผ่านสาย แล้วถ้าเกิดตอนนั้นไม่มีสายล่ะทำยังไง ไม่มีคอมอีก นะฮะ ใช้แอป Super Beam นะครับ แอป Super Beam เวลาจะกดส่งก็ให้กดแชร์นะครับ แชร์โดยแอป Super Beam แอปนี้ก็จะส่งได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ ไฟล์ขนาด 70 เมก ใช้เวลาการส่งไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์มาก นะครับ ต่อมา เป็น แอป ROM Toolbox นะครับ เจ้าตัว ROM Toolbox เนี่ย มันจะมี ความสามารถอย่างหนึ่งคือ สามารถปรับความเร็วของ CPU ได้นะครับ ก็คือปรับให้มันทำงานเร็วขึ้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นมันจะเร็วอะไรมากมายเลย ลองโหลด ROM Toolbox มานะครับ จะมีทั้งตัวฟรีกับเสียตังค์ แต่ว่าถ้าเป็นฟังก์ชันที่ ใช้ปรับความเร็ว CPU เนี่ย ตัวฟรีก็ใช้ได้นะครับ ก็กดดูนะฮะ สังเกตดูว่าข้างบนนี่คือความเร็วสูงสุด ข้างล่างคือความเร็วต่ำสุดนะครับ ปกติเครื่องจะถูกกำหนดมาประมาณนี้ 300 ถึง 1,600 นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผมเองก็จะปรับอยู่ประมาณ 500 ก็แล้วก็ปรับ governor นะครับ ตรงนี้เป็น on demand ด้วย apply on boot นะครับ ก็คือเวลาเรา restart เครื่องเนี่ย มันก็จะ overclock CPU ให้อัตโนมัติ จากการลองปรับแล้วนะครับ สารภาพว่าปรับเป็นความเร็วต่ำสุด 500 เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าดียังไงนะฮะ ก็แต่ว่ามันก็มีให้เล่นนะ ก็ลองดูเผื่อว่าจะมีใครรู้สึกว่ามันโหลดได้เร็วขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งการปรับ CPU ให้มี clock สูงขึ้นนะครับ จะมีผลกระทบกับแบตเตอรี่นะครับ ยิ่ง clock ต่ำสุด ยิ่ง min slider เนี่ย มาก ๆ อย่างนี้ ไหนวะมาก ๆ นี้ นั่นหมายความว่าเครื่องจะรันตั้งแต่ 1,200 ถึง 1,600 ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแบตท่านจะถูกสูบออกไปพอสมควรเลย ก็คือใช้ได้น้อยลงนั่นเอง ในทางกลับกัน ถ้าไม่ได้เล่นเกมที่สามมิติอะไรมากมายนะครับ ปรับ Max Speed ลงมา เหลือสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ตามพื้นฐานเลยครับ ถ้าสมมติว่าปกติมันอยู่ได้ 5 ชั่วโมง ปรับความเร็วสูงสุดลงมาเหลือครึ่งหนึ่ง มันก็อยู่ได้ราวๆ 8-9 ชั่วโมงเลยทีเดียว ก็ลองพิจารณากันดูครับ แต่ว่าโดยจริง ๆ แล้วผมก็ไม่เห็นความต่างมากนะ เพราะว่าก็เล่นจนแบตหมดทุกที ก็ลองดูครับ อ้าว เฮ้ย ลืมปรับไมค์ก่อน นี่เลย ปึ๊บเดี๋ยวว่า นี่ ปึ๊บ โอเค นะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไป แอป Manager นะครับ App Manager App Manager จะเป็นแอปที่ทำการย้ายนะครับ ย้าย Data ของแอปต่างๆ ในเครื่องเราไปลงที่ SD card ย้ายจากไหน ย้ายจากส่วนที่เป็น internal memory นะครับ ก็คือไอ้เจ้าเครื่องนี้จะมี internal memory มาประมาณ1กิกนะฮะ จากนิ้วโป้งซ้าย1กิกหมายความว่า ท่านสามารถจะลง แอปต่างๆได้ คือเจ้าแอปตัวหนึ่งเวลาเราโหลดมาเนี่ย มันจะมีส่วนที่เป็น Data กับส่วนที่เป็นโปรแกรมนะครับ ส่วนโปรแกรมเนี่ยจะถูกมาลงใน1กิกและ Data ก็จะไปลงในSD card ภายในนะครับ ที่มีประมาณ5กิก เพราะฉะนั้นถ้าในส่วนนี้มันเต็มขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่สามารถลงแอปอะไรเพิ่มเติมได้ โดยวิธีปกตินะครับ จะลงไม่ได้ ก็วิธีที่ง่ายที่สุดเข้าใจง่ายสุดก็คือใช้แอป ตัวนี้ ในการย้ายนะครับ ก็คือกดนี่เลย สมมติ Reptile GP2 ไม่เอาดีกว่า มันจะนาน เอาตัวน้อยๆหน่อย ไหนดี นี่ละกัน FBA Emulator นะฮะ 9 เมก กดปุ๊บ แล้วก็ move to SD card นะครับ รอสักพัก move ไปแล้ว มาดูตรงนี้นะครับ ตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้น ก็คือทำให้เราลงแอปได้มากขึ้นนั่นเอง ก็จริงๆแล้วแอปนี้ไม่ต้องลงก็ได้นะฮะ มันสามารถทำได้อยู่แล้วในตัวเครื่องมันผ่าน setting แต่ว่าลงไว้มันก็ใช้ง่ายดีนะครับ ต่อมานะครับ แอปอะไรอีกเนาะ อ้าวไม่ได้ลงไว้ นี่ละกัน เพื่อนๆบางคนนะครับ ถามว่า พี่ครับ เจ้า PSP Emulator ที่ตัว GameX ให้มาเนี่ย มันจะดีกว่าตัวที่อยู่ใน store หรือเปล่า เหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับ บอกได้เลยนะครับว่า ตัว PSP Emulator ที่ GameX ให้มาเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ เป็น free version เก่าด้วย หมายความว่า ตัว free version ที่อยู่ใน store ณ ปัจจุบันนะครับ จะดีกว่า นะครับ เสถียรกว่า เร็วกว่า และตัวเสียตังค์ ไอคอนสีทองๆนี้นะครับ ที่อยู่ใน store จะดีกว่าตัวนี้ นะฮะ เปรียบเทียบกันนะครับ ให้ดูเลขเวอร์ชันนะ PSP นะครับ สังเกตนะครับ GPL 2.0 นะครับ ตรงนี้เวอร์ชัน 0.9.1 นะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้ GPL 2.0 เหมือนกัน แต่ดูเวอร์ชันข้างบนขวานะครับ 0.9.5 นะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าตัวเสียตังค์กับตัวไม่เสียตังค์เนี่ย น่าจะเหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าในเว็บไซต์เขาเขียนไว้อย่างนั้น แต่มีหลายๆคนทดลองแล้วนะครับ ว่ามันไม่เหมือนกัน มันทำงานได้เร็วกว่าและเสถียรกว่า ได้ frame rate ที่ดีขึ้นนะฮะ มาดูเวอร์ชันกัน ครับ ดูดีนะครับ 0.9.5-7 แล้วก็มี G31 อะไรด้วยอีกเยอะแยะเลย จากการทดลองแล้วนะครับ พบว่าได้ frame rate ที่มากกว่าจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ลำบากเกินไปนะครับ ก็ลองอุดหนุนซื้อแบบโกได้นะฮะ ก็เป็นแอปที่ยังมีการพัฒนาได้อีกเยอะนะฮะ ก็ซื้อไว้ตั้งแต่เนิ่นๆยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่ง เจ้าตัว NDS Emulator นะครับ เพื่อนๆบางคนจะมีปัญหาว่าตอนที่เปิดเครื่องมาแล้วไปกดอัปเดต Super User นะครับ พอเราอัปเดต Super User ปั๊บ เราไปอัปเดตตัว NDS Emulator ในเกม X อีก พออัปเดตปุ๊บ มันจะถามว่าให้เราอัปเดตไหม จากนั้นมันจะไปเรียก Super User ขึ้นมานะครับ ให้เรา grant ซึ่งถ้าใครอัปเดต Super User ไปเนี่ย มันจะ grant ไม่ได้นะครับ มีหลายๆคนเจอแล้ว ทางแก้คือต้องถอนอัปเดต Super User ออก แล้วก็ grant แต่ถ้ามันยัง grant ไม่ได้อีก ต้อง Factory Reset นะครับ แล้วก็ห้ามอัปเดต Super User ห้ามอัปเดตใดๆที่มันมากับเครื่องมันเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่า NDS Emulator ตัวนี้ก็อัปเดตไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็แนะนำว่าเสียตังค์ซื้อเถิดเอ่ยนะครับ ดีกว่าทุกอย่าง แล้วก็ตัว Drastic เนี่ย มีการอัปเดตที่ค่อนข้างจะบ่อยมากนะครับ ประมาณเดือนละครั้งหรือว่า2เดือนครั้งก็ถือว่าโอเคเลย แล้วจะเล่นเกมได้ลื่นขึ้นด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าดูใน Drastic เนี่ย จะมีฟังก์ชันหนึ่งคือ Multiplayer Wi-Fi นะครับ แต่ว่าเวอร์ชันนี้มันยังใช้ไม่ได้ เวอร์ชันนี้ใช้ไม่ได้หมายความว่าถ้าวันใดวันหนึ่งมันอัปเดตแล้วมันใช้ได้ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็จะเล่นเกมของ DS ลิงก์กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็น่าจะดีกว่าเนาะอีกตัวหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือEmulator ของเครื่อง Super Famicom นะครับ ชื่อ Super Genius นะฮะ ดีกว่ายังไงก่อนนะ เล่นค้างไว้ ดีกว่าคือ มันมีปกเกมให้ครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดปกเกมได้นะฮะ มันจะดูจากไฟล์ที่มีในเครื่อง แล้วก็มีปกเกมให้ อย่างที่สองคือ ปรับแต่งได้มากกว่าอีมูที่มากับเครื่องเยอะมากมาย ปรับได้กระทั่งภาพให้มันสวยกว่าเดิมได้นะฮะ สวยกว่ายังไงดู นี่นะครับ สังเกตนะฮะ จะตายก่อนไหม ภาพมันจะดู อันนี้เหมือนเครื่องซุปเปอร์ที่เราเล่นกันปกติเนาะ ผมจะลองปรับภาพนะครับ Video Effect นะฮะ ปรับเป็น OpenGL Super HQ 2X นะครับ อุ้ย กดผิด นั่น นะครับ กดผิดนะฮะ ดูใหม่ดิ ปรับยัง โอเค ดูภาพนะครับ ตายเลย สังเกตภาพนะครับว่าภาพมันจะเนียนขึ้นนะฮะ จะเหมือนเล่นกับสีน้ำสีน้ำมันอะไรประมาณนั้นนะฮะ ภาพมันจะดูเนียนขึ้น ก็เพิ่มอรรถรสได้ มากมายนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแอปดีๆ ที่อยากจะแนะนำ Super GNet นะฮะ มีทั้งเสียตังค์และฟรี เสียตังค์กับฟรีจะต่างกันตรงที่ว่าตัวฟรี จะเซฟเกมไม่ได้นะครับ เล่นได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ลำบากเกินไปก็อุดหนุนหน่อยก็ดีนะครับ หรือว่าจะหาจาก APK ใน Google ก็ได้ นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ 14 นาทีแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ